เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ Mitsubishi นะครับปี เก้าสาม กับราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเอง กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานภายในสะอาดสมบูรณ์ เบาะไม่ขาดนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังกระจกไฟฟ้าให้ได้ครบเครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นห้องเครื่องก็เดิมๆครับอาจจะมีเปื้อนบ้างเอาล้างคาแคร์หน่อยก็สวย บอดี้สวยครับไม่มีชนหนักสีสันอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างครับก็ตามอายุการใช้งานครับเอาไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเล่มครบราคาถูกครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้อยู่โคราชนะครับเล่มเอกสารครบเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ